หลายจังหวัดนะครับนำใบประทวนรับเงินจำนำข้าวนะครับมาทยอยรับเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแล้วนะครับหลังรัฐบาลโอนเงินรอบใหม่ ธกสสาขาพิมายอำเภอพิมายจังหวัด นครราชสีมามีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนำข้าวกับรัฐบาลในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มารับเงินค่าจำนำข้าวอย่างต่อเนื่องโดยจะนำเงินที่ได้ไปจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าวค่าปุ๋ยค่ารถบรรทุกข้าว นายประเนาสุนทรภักดีผู้จัดการธกสสาขาอำเภอพิมายเปิดเผยว่ายังคงเหลือเงินที่ต้องจ่ายให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอีกกว่า สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับเงินโอนก้อนใหม่จากรัฐบาลเป็นครั้งที่ สิบสี่ อีกกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทโดยทางธกสได้กระจายเงินไปทั้ง ยี่สิบสอง สาขาเพื่อโอนเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรตามลำดับทะเบียนใบประทวนที่ผ่านมาทางธกสได้รับเงินโอนจากรัฐบาลจ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยยังมีเกษตรกรรอรับเงินค้างจ่ายอีกกว่า เจ็ดหมื่น ราย ส่วนที่ธกสสาขาอ่างทองนะครับชาวนาหลายคนนำสมุดบัญชีมาปรับยอดเงินและถอนเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายหลังได้รับเงินตามโครงการรับจำนำข้าวโดยจังหวัดอ่างทองได้รับการจัดสรรล่าสุด สิบ ล้านบาทและทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรใน เจ็ด อำเภอวันนี้ทางธกสได้มีการรับเงินจำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ส่วนที่ธกสสาขาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีชาวนามารับเงินงวดที่ สิบสาม อย่างคึกคักวงเงินกว่า เก้า ล้านบาทยังคงเหลืออีก สี่หมื่น ราย วงเงิน หกพัน ล้านบาทซึ่งกำลังรอรัฐบาลจัดสรรให้พร้อมปฏิเสธข่าวเจ้าหน้าที่ธกสเรียกรับเงินเพื่อรัดคิวให้แก่เกษตรกรที่อำเภอพรหมพิราม ธกสที่พิจิตรนะครับซึ่งมีทั้งหมด สิบสี่ สาขามีชาวนานำใบประทวนมารอรับเงินกับธกสแต่วันนี้จะมีเพียงการจ่ายเงินค่าจำนำข้าวของรัฐบาลที่ได้จากกระทรวงพาณิชย์ได้ระบายข้าวแล้วจัดสรรมาให้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทก่อนขณะที่ธกสสาขาชัยนาทนะครับยังไม่มีชาวนาเดินทางมารอรับเงินค่าข้าวแต่อย่างใดมีเพียงผู้ที่มาถอนเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซึ่งเจ้าหน้าที่ธกสชัยนาทแจ้งว่าหากมีการจ่ายเงินจะต้องโทรแจ้งนัดคิวกับชาวนาธกส.